ทุกคนตามทันไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็นการพูด
ถ้าทันก็
โน้มน้าวไม่ว่าจะเป็นการพูด
ตามผม แล้วก็จากนั้นครับให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็
ขายสินค้า
แยกไฟล์วิ่งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการพูด
หรือว่าแยกไฟล์เฉยๆก็ได้ครับ
คุยกับคนในครอบครัวครับ
แยกไฟล์นะครับเอา
การพูดเป็นเรื่องสำคัญ แล้ววันนี้ การพูดเนี่ยสำคัญอย่างไรครับ การพูดกระชับความสัมพันธ์ สร้างมิตรภาพต่อกัน เรารู้กันว่านะครับ การพูดคุยช่วยกระชับความสัมพันธ์ต่อกันเนี่ย แต่ก็มักลืมไปว่าคำพูดที่ใช้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน ถูกแล้ว ที่ความสัมพันธ์ของคนเราครับ มิใช่อยู่นะครับที่พูดคุยเท่านั้น การปฏิบัติก็สำคัญไม่น้อยกว่ากัน เช่น ขณะที่เรากำลังเดินเข้าบริษัทครับ ถ้าบังเอิญพบเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน ถือของพรุงพรังเต็มสองมือ เราก็แสดงน้ำใจช่วยถือของให้ และในขณะที่เรา กำลังเข้าเดิน เข้าบริษัทด้วยกันครับ พวกเราก็พูดคุยสนทนากัน ไปตลอดทาง ตรงนี้แหละอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ของมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าเรา ทำไม่รู้ไม่ชี้ครับ เดินแซงหน้าเขาขึ้นไป ไม่นำพาว่าเขาจะถือ ของหนักแค่ไหน นั่นก็คงไม่มีจุดเริ่มต้นของความเป็นเพื่อนและมิตรภาพที่ดีแน่ครับ ความมีน้ำใจและการกระทำอันแสนจะเล็กน้อย บางทีอาจเป็นจุดเริ่มต้น ของมิตรภาพและความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หากเป็นในที่ทำงาน ก็จะ ละลายบรรยากาศอันเย็นชา สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นขึ้นมาแทนครับ จนอาจพัฒนาครับกลายเป็นเพื่อนที่ดี หรือมีส่วนช่วยเหลือด้านการงาน ต่อกันก็ได้ จะเห็นได้ว่าการที่พูดคุย มีส่วนกระชับความสัมพันธ์อย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อต้องการ เกลี้ยกล่อมจูงใจอีกฝ่ายคำพูดก็ยิ่งเผยความสำคัญให้เห็นมากขึ้นครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า วันนี้ถ้าเราจะพูดครับ คำว่าคารมคมคายเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ แม้ว่าการพูดคุยจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ต่อกันได้ แต่ผลที่ได้ก็มักจะแตกต่าง กันไปหลายระดับ เช่น เพิ่มพูนความเข้าใจของอีกฝ่าย ทำให้ทั้งสองฝ่าย มีความเข้าใจตรงกัน หรือทำให้คู่สนทนารู้สึกสนุกสนานและสบายใจกับการพูดคุย สิ่งเหล่านี้ครับตั้งอยู่พื้นฐานของการรู้จักพูด หรือมีศิลปะในการพูดนั่นเอง ความมีศิลปะในการพูดครับเป็นแบบไหนครับการมีศิลปะในการพูดเนี่ย จะช่วยให้การสนทนาเป็นไปได้ด้วยความสนุกสนานผ่อนคลายไม่เคร่งเครียดนะครับและถกเถียงประเด็นต่างๆได้โดยราบรื่นซึ่งช่วยให้คุณเนี่ยสามารถบรรลุเป้าหมายนะครับที่ตั้งไว้ ได้ในที่สุด วันนี้ครับ และถ้าต่างฝ่ายต่างสนิทสนมกันอยู่แล้วครับ การพูดคุยก็ยิ่งออกรสออกชาตินะครับมากขึ้น หัวข้อที่จะพูดคุยก็พรั่งพรูออกมาได้ไม่หมดสิ้นแต่ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยสนิทสนมกันความมีศิลปะในการพูดก็จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายครับพูดคุยกันสนุกสนาน และถูกคอกัน ไม่ถึงกับต้องนั่งนิ่งเบ้อไร่นะครับ สร้างบรรยากาศอันน่าอึดอัดใจ เมื่อไม่นานมานี้ครับผมมีโอกาสเนาะนะครับได้รู้จัก ผู้จัดการและประธานนะครับสมาคมแห่งหนึ่ง เขาเป็นคนที่ช่างพูดครับพูดเก่ง อีกทั้งมีอารมณ์ขันด้วย ถึงเราจะเพิ่งรู้จักกันครับแต่ เราก็คุยกันถูกคอมาก เรา คุยกันหลายเรื่องจนคนอื่นคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันเก่าแก่ บรรยาย นะครับ บรรยาย บรรยากาศเนี่ยนะครับการพูดคุยการบรรยายเนี่ยสนุกสนานมีรสชาติแบบเนี้ยอยู่ที่ผู้มี ศิลปะ นะครับและคารมคมคายในการพูดนั่นเอง ฉะนั้นครับ ไม่ว่าคุณ จะพูดคุยกับคนที่เรารู้จักหรือไม่ก็ตาม ขอเพียงเรามีศิลปะในการพูดเท่านั้น เราก็จะพูดคุยได้อย่างสนุกสนาน ในทางกลับกันครับ หากเรา กับเขา รู้จักกันดีแต่คุยกันทีไรก็จืดชืดไร้รสชาติถ้าเช่นนั้น ก็คงไม่ต้องไปพูดถึง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และความในใจอะไรเลยครับ คราวนี้ครับ เมื่อคุณมีโอกาส ต้องพูดครับ สมมุติว่า ผมนะครับ ทำงานนะครับอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมทำงานเนี่ย นะครับเราก็ต้องมีหัวหน้าถูกไหม นะครับ ผมเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าบริษัทครับ ผมจะ ใช้วิธีครับวันนี้ เราไปถูกไหมครับ เมื่อเราเจอใครผมมักจะทักเขาว่าโอ้โห มาแต่เช้าเลย สวัสดีครับหัวหน้านะครับขณะที่มีโอกาสนะครับปราศัยอยู่นั่น ผมมักจะหาประเด็นพูดเสมออย่างเช่น วันนี้ครับ ไอ้เรื่องที่เมื่อวานครับที่มีปัญหาเนี่ย ไปถึงไหนแล้วนะครับหรือ โอ้ เรื่องมันเป็นอย่างนั้นนี่เองนะครับเราจะพูดต่อแล้วก็ แล้วเราจะมีทางแก้ไขได้อย่างไงครับ อยู่ประมาณนี้ถ้าอย่างเงี้ย น่าจะดีกว่าไหมครับหัวหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเข้าใจแล้วครับ นะจะเห็นได้ว่า แม้จะคุยกันในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ทำให้เขาเข้าใจกันมากขึ้น ซึ่งถ้า แค่พูดว่า มาแต่เช้าเชียวสวัสดีครับหัวหน้าขยันจังนะ ไม่หรอกครับเนี่ย การสนทนากันอย่างนี้ มันไม่ได้ช่วย ให้เข้าใจกันได้มากขึ้นหรอกนะครับ นะครับ สมมุติว่าครับเมื่อคืนเนี่ย ทั้งสองตั้งวงกินเหล้ากัน ด้วยกันนะครับมาเจอกันในตอนเช้าวันนี้ ก็คงจะมีสารพัดเรื่องที่พูดคุยกันเลย เฮ้ยเมื่อคืนน่ะ คุณคอแข็งดีนี่ ไม่ไหวครับหัวหน้า ต่อไปผมจะไม่ดื่มมากขนาดนี้แหละนะครับมันจะมีเรื่องราวที่จะพูดกันอย่างเช่นไม่น่าเลย เมื่อกี้ผมเจอคุณ เขาบอกว่า เมื่อคืนเนี่ยคุณอาเจียนแทบแย่แถมยังเดินมาเป๋ไปเป๋มาอีกนี่ กลับบ้านแทบไม่ถูกนี่ นะครับประมาณนี้ โอ้ย ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับเราจะมีคำพูดคำตอบประมาณนี้นะครับผมว่าต่อไป คุณอย่าดื่มให้มากนะ เอาแค่พอตึงๆแล้วกลับบ้านพักผ่อนดีกว่านะครับถ้าคุณ เมื่อคืนเนี่ยนะครับได้ตั้งมันจะมีเรื่องคุยในยามเช้าแต่ถ้า วันนี้ คุณอยากทราบไหมครับ เมื่อเราคุยกันเนี่ย คุณจะคุยยังไงครับ จะคุยให้ ครอบครัวเนี่ยสุขสันต์เขาคุยกันยังไงเดี๋ยวมาดูนะ ทีนี้เรามาดูครับว่า ถ้าเป็นในบ้านล่ะ จะคุยกันอย่างไรสมมุติว่าสามีกลับมา จากทำงานมาถึงบ้านภรรยาทักว่าแฮ่ วันนี้กลับบ้านเร็วจังนะ นะครับใช่ เมื่อกี้ตอนนั่งรถเมล์กลับมาเนี่ยเจอคนแปลกๆ ปึ๊บนะครับก็มีคำพูดสนทนาต่อว่า แปลกยังไงคะ นะครับ มันก็จะมีการสนทนาต่อไปเรื่อยๆ บังเอิญเดินตามผู้ชายคนนั้นมาอายุมากแล้วล่ะ ผมเห็นกระเป๋าตังค์เขาหล่น เขาไม่รู้ตัวเลย ผมรีบเก็บ สิ่งอื่นให้เขา ส่งคืนให้เขาครับ ทั้งท่าทางของเขาดีใจมาก ขอบอก ขอบใจยกใหญ่ ทีนี้เรายังเดินไป ถึงป้ายรถเมล์ก็เลยเดินคุยกันไปเรื่อยๆคุยกัน ถูกคอเลยครับ ดีนะ นี่ถ้ากระเป๋าสตางค์ของเขาเกิดหายมาจริงๆคงกลุ้มใจแย่แต่นี่ ฉันก็มีเรื่องให้แปลกใจเหมือนกัน ถ้าการพูดคุยเป็นแบบนี้ครับ บรรยากาศในบ้านจะต้องชื่นมื่นแน่นอนแต่ถ้าสามีกลับมาถึงบ้านนะครับภรรยาส่ง ยิ้มหวาน ให้ถามว่าวันนี้กลับแต่วันเชียวนะสามีตอบ ยังไม่ดีเลยว่าเออ หรือไม่ก็นั่งเงียบไม่ตอบ ทำหูทวนลมนะครับภรรยาก็คงจะ ไม่อยากพูดอะไรต่อไปเลย อีกเลยถูกไหมคะ หรือถ้าสามีพูด และเป็นแต่ว่า ช่วยหยิบเสื้อไปใส่ตะกร้าทีหิวจัง กินข้าวได้หรือยัง มีอะไรกินบ้างล่ะนะครับคุยกันแบบนี้ มีหวังบรรยากาศจืดชืดแน่นอน และเกิดอาการเซ็งด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับดังนั้น หากเราต้องการให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวสุขสันต์คนในบ้านทุกคนก็ต้องหาอะไรมาพูดคุยกันบ้างเช่น นี่ไอ้หนู เมื่อกี้พ่อได้ยินวิทยุ ที่อาร์เซนอลชนะ 4-0 รู้ข่าวหรือยัง ลูกวัยรุ่นก็อาจจะตอบว่า มันแห้งอยู่แล้วพ่อ อาร์เซนอลเขาเจ๋งกว่า ชนะกันเห็นๆ แต่ลีดยูไนเต็ดเนี่ย น่าจะได้ดีกว่านี้แต่สมมุตินะครับ การคุยกันอย่างเนี้ยช่วยให้พ่อลูกเข้าใจกันมากขึ้นและคุยสนุกสนานมากขึ้นครับ นะครับวันนี้ การพูดคุยนะครับ หรือการสนทนาเนี่ย มีความสำคัญอย่างมากนะครับถ้าคุณพูดเป็นคุยเป็น คุณอยากให้ทุกคน หรืออยากให้คนนั้นน่ะ ทำตามที่คุณต้องการมันสามารถเป็นไปได้ครับ วันนี้ ช่องพูดพิชิตใจ แบบคนมีเสน่ห์นะครับ BY thaeh kokiad นะครับ ผมเองจะมีเนื้อหาดีๆแบบนี้ครับ เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการพูดนะครับ ออกมา ทำเป็นวิดีโออย่างนี้นะครับใน episode ต่างๆให้ทุกคนนะครับสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับและวันนี้ผมฝาก ให้ทุกท่านนะครับกด ติดตามกด สับกระดิ่งนะครับกด แชร์นะครับไปให้กับ เพื่อนนะครับหรือคุณอยากให้เขาเนี่ย เป็นคนที่ สนทนาหรือพูดนะครับกับ ใครที่เขาต้องการ ให้เขามีเทคนิคการพูดดีๆแบบนี้ นะครับฝากติดตามช่อง พูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ BY thaeh kokiad นะครับก็วันนี้ จะมีคลิปดีๆอีกอะไรเรื่อยๆนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ